อยู่นาอาลองครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนะครับ พุ้น พ่อใหญ่ลาวลงไปหยังน้ออยู่พุ้น เห็นบ่ อยู่พุ่มพุ้น ซื่อนี่นะครับ พ่อใหญ่อยู่ซื่อนี่ไกลๆ พุ้น เมื่อคืนก็มีฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนัก ประมาณชั่วโมงกว่าๆ นะครับ มื้อนี้ก็เลยออกมาเบิ่ง จำได้ ถ้าจำได้ก็ไฮ่นี่ไฮ่เบิกใหม่นะครับ งามแต่หม่องดินเก่านะครับ ก็พยายามเอาตั้งพุ้นนะครับ มันสูง แล้วก็ดันมาเฮ็ดหนทางนี่ ประมาณ 4 เมตรนะครับ ประมาณ 4 เมตร แต่ว่ายาวไปแค่ไฮ่นี่ไฮ่เดียวนะครับ บ่ทันได้สุดทาง ด้านไกลพุ้นเป็นอาคารบังคับน้ำนะครับ อาคารบังคับน้ำนะ ซื่อนี่ครับ ซื่อนี่นะครับ งบประมาณ 8 หลักนะครับ รวมทั้งเฮ็ดไอ้ลอกคลองนะครับ ลอกห้วยนะครับ เฮ็ดใหม่ เฮ็ดคันคูใหม่ ตรงนี้เป็นเดิ่นเลยครับ บ่เกิด เป็นเดิ่นใหญ่อยู่ พวกเกิดมากะต่างกันชัดเจนนะครับ ดินเบิกใหม่กับดินเก่า หน้าดินนะครับ เฮ็ดสามเป็นหนึ่ง อ่ะ โอ้ นก ไอ้นี่ นกอินทรีเหรอ บินหาหยัง เห็นของกินมันวนอยู่นี่นะครับ บ่เห็นคน พ่อใหญ่แล้วก็ป้านคันแทบ่ นี่ก็นาพ่อลุงนะครับ นาลุง ปีนี้บ่คักเติบอยู่ครับนี่ ถืกฝนเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าก็อย่าน้ำหลาย น้ำหลายมันไหลลงไฮ่นี่เบิดนะครับ ลงไฮ่นี่แล้วก็ต่อไปนี่จั่งลงห้วยอาลองนะครับ โอ้ คักอยู่ ไฮ่ใหญ่นี่ ไฮ่โล่ง น้ำจากทั้งเบิดนะครับ จากทั้งเทิงพุ้นสิไหลลงผ่านไฮ่นี่นะครับ ก็ไปไฮ่ลุ่มพุ้นนะครับ ที่มีสองไฮ่นี่เฮ็ดก่อน เพราะว่ามันถ้าน้ำมามันสิบ่นี่ แต่ว่าปีนี้พอดีคักนะครับ พอดีแฮง ทั้งสองไฮ่เลย เดี๋ยวให้เบิ่งตอนเกี่ยวนะครับ น่าสิคักอยู่ สองไฮ่นี่ครับ ตอนนี้ก็เพิ่นเฮ็ดก่อนหมู่เนาะ ไถหว่าน ให้ไอ้แดงหว่านตอนนั้น ให้ไอ้แดงหว่าน ไอ้หมีไถปั่นนะครับ ตอนนี้ 3 เดือนกว่าๆ ก็เกือบประมาณเพียงเอวนะครับ มันขึ้นมาพร้อมกัน ตอนนี้มันฟูขึ้นนะครับ มันซัดขึ้น บ่ทันกลม กำลังกลมนะครับ ทางเส้นนี้ก็ยาวประมาณ 50 เมตรได้อยู่นะครับ นี่ ดันขึ้นมาใหม่ ก็เบิ่งไปอีกครับ ปีหน้าถ้าดันต่อไปอีกพุ้น ทีมงานอันเฮ็ดอาคารบังคับน้ำนะครับพุ้น ดังไฟ ไล่ยุง ไล่แมลง รถจกอยู่เทิงพุ้นคันหนึ่ง อยู่ลุ่มอีกคันหนึ่งนะครับ น่าสิไปได้ไว แต่ว่ามื้อนี้ฝนตก น้ำอาจสิขังนะครับ อาคารบังคับน้ำ บ่ทันได้พาพี่น้องลงไปเลาะเบิ่งอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็แจ้งเตือนแล้วนะครับ ความจำแจ้งเตือนแล้ว พามาเบิ่งมื้อนี้มา เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ เมื่อคืน ค่อนข้างหนัก แล้วเขาบอกว่า เป็นพายุสิเข้าฮอดวันที่ 19 นะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 17 แล้วสิเบิดวันอังคารพุ้นนะครับ แต่ว่างามๆ ก็มีเดิ่นคือกัน เดิ่นหน่อยหนึ่งครับ โอเค แต่ว่าข้าวเทิงๆ หั่น ว่าไฮ่เบิกบ่งามแล้วนะครับ ไฮ่เทิงๆ นั้นบ่อยากให้เบิ่ง <laughs> มีแต่หญ้าฮังกานะครับ เอาไปเบิ่งจักหน่อย บ่งามก็ไปเบิ่งนะครับ งามก็เบิ่ง ปัญหาคือตอนหว่านนะครับ หว่านรอบแรกก็ฝนก็ตกใส่ ข้าวบ่งอกนะครับ ก็หว่านใหม่ ปั่นหว่านใหม่ โอ้ย หว่านซ้ำแล้วครับ ปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ฝนก็ตกลงมาอีกนะครับ ก็สรุปว่าบ่ได้ผลนะครับ เพิ่นเฮ็ดนาปัง พอนาปังแล้วนั่น ส่วนสิตัดสินใจว่าสิเอาข้าวออกจั่งใด วิธีใดนะครับ ก็เลยเป็นซ้า ซ้าแล้วก็คือเห็นครับ มันบ่มีข้าวเลย ให้เบิ่งหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าบ่มีก็สิโพด มีจุ่มหนึ่งอยู่พุ้นนะครับ จุ่มหนึ่งอยู่ทางพุ้น ก็ขี้ฮ้ายสุดๆ แล้วล่ะครับ ไถยากปั่นยากนะครับ ฝนก็มาพอดี เขียวนี่เขียวหญ้านะครับ มันเป็นตอเขียวหญ้าอยู่นี่ น่าสิขี้ร้ายสุดแล้วนะครับ เป็นหญ้าอยู่ 90 เปอร์เซ็นต์ โอ้ย นาข้างๆ กันน้ำเต็มปีรี่เลยครับบัดนี้ ปื๊ดโถ เก็บน้ำดีครับ โอ้ย เสียงอีกา อีกาตื่น ฮ้องเป็นฝูงนะครับ ไฮ่เทิงขึ้นมาไคแน่บ่ หญ้าจักเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปเบิ่ง เบิ่งจักสองไฮ่ก็พอดอก น้ำดี เออ 50 50 อยู่ เออ ตัวนี้พอเบิ่งอยู่ครับ ข้าว 50 หญ้า 50 นะครับ ไคกว่านี้อยู่ มีอยู่สองสามหย่อมนะครับ หญ้า 90 ข้าว 10 ตัวนี้อาจสิได้เกี่ยวอยู่นะครับ โอเค พ่อใหญ่เพิ่นเห็นฝนตกแฮงนะครับ สาดเข้าไปในเฮือนเพิ่นเลย ฝนสาดเข้าไปในเฮือนเพิ่นนะครับ เพิ่นก็คิดว่านานี่ต้องอันนี้เนี่ย ต้องมีคันขาดคันหยังอีกนะครับ พุ้น พอเป็นกอก็แตกกออย่างคักครับ 10 20 ก็มี 30 พุ้นนี่นั่น บางกอ ถือว่าบ่ได้ผลนะครับ ไฮ่นี้ โอเค โอเคครับ นาอาลอง นาอาลองพอเบิ่งนะครับ พอเบิ่งอยู่ ขี้ฮ้ายไฮ่นี้นะครับ หลักๆ หญ้าฮังกา โอเค เอาวิดีโอยาวมาให้เบิ่งประมาณนี้ครับ สำหรับนาอาลอง มาเบิ่งอีกเทื่อก็ตอนเป็นฮวงพู้นครับ ตอนเกี่ยวพู้นจั่งมาเบิ่ง สิพอได้เกี่ยวบ่นะครับ ตัวเทิงพู้นนั่นสูบน้ำ ไฮ่ที่แรกติดเถียงเทิงนั่นสูบน้ำนะครับ ส่งลงใส่นาเพิ่นตอนที่แรก ก็คือจั่งพอเบิ่งนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ